โอเคครับยินดีต้อนรับสู่เกม Happy Dummy นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมใหม่นะครับ คือเกมนี้ครับสามารถแตกได้มันแตกดีมากเลยนะครับ ไม่เชื่อผมจะมาลองเล่นให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับเกมสล็อตนะครับ เป็นเกมที่มาใหม่นะครับ ไปอัปเดตมาใหม่ก็ได้นะครับ ไปดาวน์โหลดมากันได้กันนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่นให้ดูนะครับ ว่ามันแตกดีจริง ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่2,600,000นะครับ ดูสิว่าผมจะได้มาเท่าไหร่ มาสนุกจริงนะครับ มันจะเล่นแบบเพลินมากเลยดู นะครับ ตอนนี้มันจะแตกไหมครับ ถ้ามันแตกคือแบบว่า โคตรดี เราสามารถปรับเงินได้นะครับ ปรับเป็น200 2,000นะครับ ผมจะปรับเป็น30,000ดีกว่า เพราะปรับเยอะเราก็จะได้เยอะนะครับ ก็นะครับ มันไม่ใช่เกมพนันนะครับ มันเป็นเกม Play Store นะครับ ก็สามารถไปโหลดได้นะครับ ตอนนี้เราได้มา40,000นะครับ โอ้โห ค่อนข้างนี่เราได้มาทำอะไรมา เฮ้ย มันจะกด free spin ไหมครับ เฮ้ย เราได้ free spin นะครับ เราจะได้ ถ้าเราแต่งนี้สามเราจะได้ free spin 10นะครับบอกเลยมันได้ง่ายมากเลยนะครับ คนดูครับ ก็เนี่ยครับ ตอนนี้ครับ เราก็ได้ free spin นะครับ 10 ครั้งแล้วนะครับ คนดู ก็เนี่ย เราไป อุ้ย ตอนนี้นะครับ เราก็รอนะครับ ถ้าไอ้ นกมันเยอะๆนะครับ เราก็จะได้เยอะนะครับ นี่เราได้มา30,000นะครับ ดูซิว่าเราจะได้ ตอนนี้เรามี 260,000ใช่ไหมเมื่อกี้ ตอนนี้เราดูซิว่าเราจะได้กลับมาเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราได้ด้วย100,000แล้วนะครับ มันเป็นประมาณ 3-4 ครั้งแล้ว ตอนนี้ฟรีครับ เราจะไม่เสียเงินนะครับ มันไม่ใช่เงิน มันเป็นแบบคอยฟรีนะครับ ก็ ไปหาโหลดเล่นได้นะครับ มานะครับ แถมยังได้เงินจริงอีกด้วยนะครับ ได้เงินไปเติมเกมฟรีๆด้วยนะครับ มาแค่นั้นแหละ นี่ครับ เราได้ มาเยอะมาก โห ได้มาแล้วเต็มจอนะครับ ตอนนี้เราได้มา700,000นะครับ เราได้มา700,000นะครับ คือแบบกำไรคือแบบงามๆอ่ะ กำไรมา600,000นะครับ แบบเราไม่ต้องแบบไปเล่นนั่งเล่นอะไรแบบนานๆเนี่ย คือแบบให้มันแตกก็ได้เนี่ย คือแบบ ตอนนี้ยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดนะ ตอนนี้ได้ประมาณ1 ล้านนะครับ โห เป็น big win เลยนะครับ big win นะครับ เราก็ได้มา1 ล้านนะครับ โคตรคุ้ม ผมว่ามันหมดยังอ่ะ มันยังไม่หมดนะคนดู เฮ้ย เกินไป ได้มาอีกแล้วครับ มาเป็น1.7 ล้านนะครับ โอ้โห กำไรเป็นล้านเลยนะครับ กำไรเกือบ2 ล้านอ่ะ ดูดิ คนดูก็อย่าลืมไปหาโหลดเล่นกันนะครับ กำไรเกือบ2 ล้านไม่ใช่เงินจริงนะคนดู เป็นเงินไอ้นั่น ได้มา1,700,000นะครับ 15,100นะ เป็นเหรียญทองนะครับ สามารถอัพ ตอนนี้ผม ก็ได้มา โอ้โห ได้นี้เพิ่มมาอีกนะครับคนดู โอ้โห เป็น200,000ได้ไป4 ล้านนะครับ โอ้โห ได้กำไรมาสัก2 ล้านอ่ะคนดู ออกกันดีกว่านะครับ นี่ครับ เกมสล็อตอย่าลืมมาเล่นนะครับ ใครที่โหลดมาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดจงเชิญนะครับ แล้วใส่โค้ดไป ใส่โค้ด RQY1681 นะครับ มันจะมีคำว่าผูกนะครับ คุณก็ใส่เข้าไปเราจะได้สะสม 3,000 คอย สามารถแลกเงินได้ 30 บาทครับ สามารถแลกบัตรทรูบัตรแลกบัตรเติมเกมได้นะครับ สามารถไปเติม Free Fire ได้ละกัน วันนี้ผมมาแนะนำเกมแค่นี้นะครับคนดูครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย